สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PdOverX Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิว Ms. NewBabel กันนะคะ เป็นแบบ Ms. NewBabel แบบอัปเกรดค่ะ นี่แหละ Baabel Ch ได้มีการอัปเกรดนะคะทุกคนคือ Euphoria นั่นเองเป็นระบบใหม่นะคะ อัปเกรดตัวละครเก่าๆ นั่นเองคือแบบว่าลดมากคืออัปเดตอันนี้มาแล้วแบบตัวละครมีความแบบลูกเล่นขึ้นเยอะมากเอาไปเล่นได้แบบได้เลิศมากค่ะทุกคนที่หัวข้อนี่นะคะ Euphoria เนี่ยตรงนี้แหละ คือเราอัพไปแล้วแหละเราอัพไปประมาณ 4 ขั้นนะคะทุกคนนี่ แต่ไม่ได้อัพเต็มแบบสุดนะแบบอัพแค่แบบค้างไว้ตรงเนี้ยให้มันปลด skill ที่มันอัปเกรดเนาะ4อันนะ ก็คือซีจะทำอะไรได้บ้าง skill ขั้นแรกที่ปลดนะคะ จะเป็น skill A New Wave นะคะก็คือเป็น skill ที่มันแจกโล่นะ ก็คือ skill นี้จะได้รับการอัปเกรดค่ะ ก็คือสามารถซ้อนทับโล่ได้นะคะ โล่ไม่หายค่ะ สามารถซ้อนทับโล่ได้อันนี้เลิศมากอยากได้มากและอันนี้คือเลิศอ่ะก็คือฝั่งเราที่มีโล่อยู่แล้วนะคะ ถ้าเราใช้ skill แจกโล่ไป มันก็จะซ้อนทับนะคะ ไม่เกิน 200%ของโล่เดิมนะคะ คือเลิศมาก ส่วนถ้าปลดขั้น 2 นะคะ ขั้น 2 นี้ก็จะเป็น feel buff แกล้งๆเนาะก็คือ ถ้าเพื่อนเราอ่ะโจมตีใช่ไหมเพื่อนเราก็จะได้รับอัตรา cri 1%นะคะสำหรับทุกค่าโล่ 300 แต้ม อันนี้มันเลิศตรงนี้แหละ มันเลิศตรงนี้แหละ ก็คือเราจะได้อัตรา cri เพิ่มขึ้นด้วย เออไม่ได้แค่แบบได้โล่อย่างเดียวนะ ได้ buff ด้วยได้ buff cri ด้วย อันนี้เลิศเพราะว่า critical มันก็ได้ใช้เนาะหลายๆตัวเนาะ เออ ส่วนขั้น 3 ก็จะเป็นการอัปเกรด skill A New Wave อีกนะคะ นี่มันเลิศตรงนี้ก็คือจะสามารถนะคะได้โล่เพิ่มอ่ะเพิ่มค่าโล่ stack เพิ่มโล่ได้ไปอีกนะคะ เป็นอีก 40%ค่ะ แล้วไม่พอนะคะ พันธมิตรเราฝ่ายเราก็จะได้รับ damage ลดลงค่ะ เอ้ยลด damage อันนี้ลดมาก 25%ลดมากทำให้เราถึกฉ่ำถึกฉ่ำโล่ฉ่ำนี่แหละ มันจึ้งตรงนี้แหละ โอ้โห ถึกไปปะอันนี้ถึกเลยแบบเป็นแทงได้เลิศๆเลยอะส่วนขั้น 4 อันนี้คือดีมาก จะเป็นการทำให้เราแบบสามารถเสกโล่ได้อัตโนมัตินะคะเนี่ย เมื่อฝ่ายเราถูกโจมตีนะคะ ชีบาเบลเนี่ยจะเสกโล่ให้ใหม่เลยค่ะ เป็นแบบ feel แบบโล่ auto คือแบบลดมาก ซึ่งมันจะเกิดได้ 1 ครั้งต่อ 1 รอบนะคะ ยังไม่พอนะคะ เมื่อฝ่ายเรานะคะแบบตีตีกลับไปประมาณ 3 ครั้งซีก็จะเสกโล่อีกให้อีกนะคะ แบบโอ้โห ลดมากแต่สามารถเสกได้ 2 รอบเลยคือแบบ มันแบบโล่อัตโนมัติสนั่นมากทุกคนมันยั่วมาก ยิ่งเอาไปเล่นกับพี่เจนะคือแบบ โอ้โห แกเสกโล่คืนสนั่นเพราะว่านางคือโดนมอนตีมาแล้วก็ตีส่วนตีส่วนคืออยู่อย่างนั้นค่ะโล่ auto สนั่นมากเลิศ เดี๋ยวเราจะมาเล่นบาเบลให้ดูกันนะคะทุกคนจะเป็นทีมนี้เลยละกันเนาะเป็นชีมิดนิวบาเบลแล้วก็พี่เจแล้วก็37แล้วก็ sup สักตัวหนึ่งแกล้งๆเนาะเออชื่อลืมชื่ออะปะเริ่ม นี่เดี๋ยวลองให้ดูเลย อันนี้เอามา test ในริมโบห้อง 10 ห้องแรกนะคะ แกล้งๆดูว่ามันอัปเกรดมามันจะเล่นยังไงเป็นยังไงบ้างทุกคนมันจะเลิศขนาดไหนดูเลยมันเลิศมากฉันชอบมาก เริ่มอันดับแรกเราก็ต้องอะไรคะ buff ก่อนเสกโล่ คือโล่เรามิดบาเบลยังไม่ต้องใช้นะคะ เดี๋ยวรอให้มัน auto เอง คือมันจะเลิศมาก เดี๋ยวดูนะคะ มันโคตรจะเซิร์ชอ่ะ มันโคตรจะเซิร์ชโคตรจะโซอ่ะ แล้วก็ตีไปตีหมู่ไป
空間左へ。
แกล้งๆนะคะ
聞いて。
เรารอสวนอย่างเดียว รอสวนเสกโล่ฉ่ำ
金属の芸術だ。
เรารอสวนเสกโล่อย่างเดียว เพราะว่าเราไม่เจ็บ เราโดนตีไปเราก็ไม่เจ็บค่ะ นี่ เรารอสวนอย่างเดียว
計算ミス。
สวนกับเสกโล่นี้ค่ะ โดนตีปุ๊บชีเสกโล่อัตโนมัติ นี่มันเลิศตรงนี้ปึ้ง เราสวนไปหนึ่งรอบ โดนตีมาอะ โดนสองตัวพี่เจก็สวนไปอีกหนึ่ง สองแล้วยังไงคะเสกโล่ต่ออัตโนมัตินะคะนี่เห็นไหมล่ะ นี่แล้วสามเจก็เอามาแบบสอดแกล้งๆ feel feel ปึ้งสวนเป็นไงล่ะ เห็นมาเลิศเลิศโดนตีก็สวนอีกสวนอีก เลิศปะล่ะฉันบอกแล้วว่ามันเลิศไม่เลิศไม่ได้นะคะนี้ใช้ ulti ไปเลย buff เนาะเราจะได้การอัปเกรดได้อะไรได้ว่าไปนั่น
月に捧げるように。
แล้วก็เสกโลอีกละกันเนาะเสกโล่สามแล้วก็สามเจใช้
鋭い刃先だ。
skill เลยค่ะมา
風量の空間の形式。
สุดๆ คือเสกโล่ทั้งวันอะเสกโล่ทั้งวันอะ
私はさざ波。そして星。
ปึ้งเดี๋ยวอาจจะต้องใช้ skill มิดมาเบลบ้างไหม อยากใช้ ulti ให้ดูเหมือนกันแต่
修造の全身。
แรงมากเลยแค่นี้ก็แรงแล้วนะคะ
うん。
แรงเกิน ตึง เดี๋ยวทำไม ulti ชีซับมันแรงจังเลยอ่ะฉันว่ามันแปลกๆละ
黄金
นี่มอน stun นะครับตีลูกกิกกี้ตีกิกกี้ขิด
計算ミス。
ไดโลนี่นะคะ โล auto มาละ แล้วก็สวนสามเจ็ดสวนพี่เจสวนอีกเสกโลอีก ตีไปก็เสกโลต่อ นะคะอู้โอ้ skill ขอหมุนสักรอบหนึ่งฉันว่า skill มันแปลกๆโลมาโลมา
焼き入れ時だな。
แล้วก็ ใช้ skill มี buff หาย buff หาย ขอใช้สักหนึ่งได้ไหม
お手。
ใช้แบบใช้มีบาเบลสักหนึ่งอยากใช้
お座り。
ulti นางให้ดูอ่ะ
俺の番だ。
ก็อยากเคาน์เตอร์บ้างอยากกด ulti ให้ feel เคาน์เตอร์บ้างอะไรบ้างเนาะ
再び自分の体を操る。
ขอให้สวนหน่อยขอได้สวนหน่อยปึ้งเสกโล่ซ้ำๆเราโล่หนากันสนั่นมากตอนนี้คือโล่มันซ้อนกันได้แล้วมันลดมากอ่ะ อ้าวพี่เจโล่แตกแบบงง แบบงงๆเลย มีบาเบลซี skill ไม่มีอีก ซี skill ไม่มีอีกขอ skill ชีเพิ่มหน่อย
鋭い刃先だ。
นี่แหละ อากัดไปสักคำหนึ่งมีไหมยังไม่มีหรอกต้องสักสองรอบเลยอ่ะ
お手。お座り。
ก็สองรอบเลยละกัน เราสปิดจัวอะไรอ่ะ ชี 37 จิ้มสักหนึ่งรอบไหม
風量の関係。
修造の全身。
เสกโล่พี่เจเสกโล่ให้ตัวเอง มีบาเบลเสกโล่อีกเสกโล่อีกแล้วก็กัดหนึ่งที ulti รอบต่อไปตีมาละแปะจิ้ม
数字仲間だよ。
มาค่ะ ชีเลิก stun ยังไม่เลิก stun นะคะชียังไม่เลิก stun นะคะ โลเราหายไปหมดแล้วนะคืองงมาก ulti มาแล้วใช้
あなたの期待に応えましょう。
ulti เลยละกัน แล้วก็ buff หายใช้อัน
左へ。空間の風量の関係。この解明した輝かしい世界。
นี้อะไรแบบนี้มา ปึ้ง แต่ยังไม่ค่อยชอบ
ここの支配者
แอนิเมชัน ulti ซีบาเบลนะ
支配者ですわ。
รู้สึกมันยังไม่เลิศอ่ะ
うん。
ulti มันแบบดูไม่ค่อยเลิศอ่ะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ ulti ยังไม่เลิศอ่ะเนาะ
うんうん。
แล้วต้องการให้มอนสวนแต่มันไม่สวนเลย มาแล้วอาจจะได้สวนละ มอนสวนได้เลยนะคะเพราะว่าเราไม่กลัวอยู่แล้วนี่เราอัปเกรดโล่เลยค่ะโล่นี่อัปเกรดโล่เลยโซะเลยแล้วก็ 37 แล้วก็
水面で弾ける答え。空間の数量の関係。
จิ้ม จะตุยก่อนไหมมอนจะตุยก่อนไหม อยากรู้มันอย่าเพิ่งตุยเด้อ
流動性と変動性。
คือมันซดอ่ะ
真理に関するもう一つの仮説。
คืออยากได้มอนตีบ่อยๆด้วยประเด็น คือมอนตีบ่อยๆพี่เจก็ได้สวนบ่อยๆ
黄金比。
อันนี้อาจจะดูง่ายไปเลยหรือเปล่าตึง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 สวนนะคะ
数字仲間だよ。
จิ้มหนึ่งทีแปะยังไม่ตุยนี่นะ ulti มา ulti มาเลยค่ะ แปะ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 โซะนี่ตีหมูด้วยตีหมูอุ้ยอุ้ยมีเจ็บบ้างนิดหน่อยแล้วก็เสกโล่อัตโนมัติปึ้งนะคะกัดไปหนึ่งทีเคาน์เตอร์พี่เจสวน เสกโล่ต่อสวนไปปุ๊บเสกโล่ต่อ37ต่อเพราะว่าเป็นเคาน์เตอร์สวนไปอีกสวนไปอีกจบ จบสวนไปอีกสวนไปอีกสวนไปอีกนี่แหละ เห็นปะทุกคนมันลดมากเอา
今この瞬間を胸に加えましょう。
บาเบลมาเล่นกับพี่เจคือแบบคู่กันแบบได้เลิศมากเล่นได้มันมากหรือไม่เอาเล่นมาคู่กับพี่เจก็ได้นะเป็นแบบเสกโล่เฉยๆก็ได้มันก็เลิศนะแต่เอามาเล่นกับพี่เจมันจึ้งกว่าไงมันช่วยกันเสกโล่ช่วยกันสวนอะมันจึ้ง เดี๋ยวเรามา test ให้อีกแมตช์หนึ่งนะคะในโหมด story เนื้อเรื่องกิจกรรมเนาะก็เป็น feel เหมือนเดิมเลยบาเบลพี่เจแต่เปลี่ยนจาก37เป็นอีโซละกันเพราะอยากเอามาแปะไฟด้วยหน่อยเนาะให้เป็นทีมไฟทีมเผาอะแล้วก็เหมือนเดิมนะคะซับเมอร์คูเรีย เริ่ม นี
さ、
่
みんな、
เจอชีจิ้งจอก
お遊戯の時間よ。
จิ้งจอกควันเหลอ ปึ้งมา test ระบบ test ระบบลองดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง
左へ来ましたわね。
นี่ใช้เลย ใช้ได้ใช้ใช้ได้ใช้โซะโซะ
聞こえる。
เดี๋ยวดูว่ามันจะสวนแบบสวนถี่ไหมแต่ชีบอลนี่มันทีมแปะพิษอะสิ
再び自分の体を操る。
แต่ก็จะได้สวนอยู่นะก็มาดูสิ ว่าแบบโหมดหลายๆแบบมันเป็นยังไงบ้างนะคะ เนี่ยตีหมู่ตีหมู่อะไรแบบเนี้ยตีหมู่อะไรแบบเนี้ย
さあ、走って。
ตีหมู่อะไรแบบนี้อาจจะได้หรือเปล่าอาจจะสวนได้ลดๆหรือเปล่าทุกคนสวน1แมตช์สวน2แมตช์สวน3แมตช์เสกโลต่อถูกลดอะลดอะ
開始ですわ。
สวนอีก1แมตช์นะคะลดชีกัดชีกัดชีกัดเลยคะพี่เจก็สวนอีกแมตช์ อ่ะตีหมู่ตีหมู่ตีหมู่พี่เจสวนไหมพี่เจ พี่เจสวนอีกหนึ่งเสกโลต่อเพราะสวนช่ำเพราะสวนช่ำตี2รอบ3รอบ4รอบอยู่อย่างนั้นทั้งวันนะคะแปะนี่สวนด้วยสวนด้วยโอเค
開始ですわ。
Baabel Ch ก็แจกโล่ช่ำนี่แหละต้องให้นางแบบสวนไปบ่อยฉันว่าฉันใช้ skill นี้ buff อีกละกันเนาะ
右へ。
แจกโล่สักหน่อยแจกโล่สักหน่อย จิ้มสักหนึ่งจิ้มสักหนึ่ง
お手。
ไม่มี skill อันนั้นเลยเหรอ เหมือนจะไม่มีเลยอะใช้เลยละกันนะ
左へ。
ulti มันคือเดียวจะได้มาเนาะ
きっと近いわね。
buff แล้วก็อังโลเคาน์เตอร์ อ่ะบาเบลกัดหนึ่งทีกัดหนึ่งทีแกล้งๆไม่รู้จะใช้อะไรปึ้งโซะ รอบหน้าตีมาแล้วนะคะตีตีหมู่ตีหมู่พร้อมสวนพี่เจ พี่เจสวนไม่สวน อ่ะเสกโลก่อนนะคะเสกโลก่อนตีมาก็เสกโลเลยค่ะสวน1แมตช์สวน2แมตช์สวน3แมตช์อ่ะเสกโลต่อเสกโลต่อ สวน4แมตช์นะคะกัดมากัดมากัดมา1รอบก็สวนไปอีก1รอบ อ่ะตีหมู่ตีหมู่งั้นก็สวนไปอีก4รอบ1รอบ2รอบ3รอบ4รอบอะไรแบบนี้อะไรแบบนี้ โลดอับมันนะ <laughs> มันดูเพลินอะเล่นพี่เจกับมิราบิวแล้วดูเพลินมาก อ่ะพูดเร็วคำอาจจะเปลี่ยนได้ปึ้งเสกโล่ต่อนี่เราชีพี่เจเลือดลดยิ่งตีแรงแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะเรามีโล่ไง เรามีอังโล่อยู่แต่โล่พี่เจหายไปแล้วอาจจะต้องหมุนนิดนึงหมุนเปลี่ยนนิดนึง เราต้องการโล่พี่เจนะคะแล้วก็อันนี้ไปเลย buff การ์ดนะคะเหมือน buff อันนั้นหายไปหรือยังอ่ะ หายไปหรือยังไม่รู้แต่ใช้ไปก่อนละกันเนาะ กูใช้นี้ก่อน debuff ไปก่อนแล้วก็อันนี้แล้วก็อังโล่ไหม อังโล่แล้วก็ใช้อันนี้เลย ปึ้ง แปะ debuff แปะ debuff นะคะแล้วก็มันคือเรีย ulti อัพการ์ด ulti อัพการ์ดสักหนึ่งแมตช์สิ ซอ พี่เจพี่เจอังโล พี่เจอังโลพี่เจอังโลแล้ว แปะไปอีกหนึ่งแมตช์นะคะ อ่ะตีมาตีหมู่มา ulti โอ๊ตไม่เจ็บไม่เจ็บแต่สี่ตีสี่ตัวใช่ไหมเมื่อกี้ ตีสี่ตัวอ่ะขอเสริมโล่ก่อนเสริมโล่ก่อนสวนหนึ่ง สวนสองสวนสามอังโลต่อปึ้งนี่แหละ สวนสี่นะคะตีไปอีก อ่ะกัดหนึ่งกัดหนึ่งก็สวนกลับไปอีกหนึ่งปึ้งนี่แหละ ยังไงคะ ตีหมู่ตีหมู่พี่เจสวนพี่เจสวนพี่เจสวนอีกแมตช์พี่เจสวนอีกแมตช์จบ โอเคนะคะมารีวิวพี่เจนะคะพี่เจจึ้งมาก แต่พี่เจจะจึ้งเพราะว่ามีมาเบลมาช่วยแจกโล่ไม่งั้นขิดนะคะ
最高の宣伝文句になりますよ。
ต้องเลี้ยงเลือดไงทีมนี้คือต้องเลี้ยงเลือดให้น้อยอ่ะคือมันเลือดตรงนี้แหละมันเซิร์ช จึ้งอ่ะมันมากเลยอ่ะดู damage นะคะพี่เจจึ้งสุดเพราะว่าตีอยู่คนเดียวบาเบลก็มีหน้าที่อะไรคะแจกโล่ค่ะตีแจกโล่แจกโล่โดนตีแจกโล่ฝ่ายเราตีสวนแจกโล่เลิศมากฉ่ำอ่ะ I love มันเลิศนะทุกคนใครที่มีตัวยังไม่ได้ปั้นนางลองปั้นนางมาเล่นได้นะแบบเอามาแทงก็ได้เลิศๆแจกโล่ฉ่ำมากแบบฉ่ำมากแบบมันช่วยให้เรารอดได้ด้วยได้รับ damage ลดลงอีกมันเลิศจะตายนะคะทุกคนใครปั้นอยู่หรือแบบปั้นอยู่ทิ้งไว้เอามาอัปเกรดดูนะเราเอามาอัปเกรดดูเลิศถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พีดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
Look, it's a new me, switch it up, who's this? 우릴 봐, new jeans, so fresh, So clean. 얼마나 기다렸던 날 드디어 Time to step out. 또 한 번 더 Ready for sure to have some more.